ยินดี
หัวหน้า
มาแล้วไง
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
จริงๆนะเนี่ย
แอบสวยนะเนี่ย
ดีจริงๆ
เหรอแต่ฉันสวยกว่า
หัวหน้าสวยเนาะดูสินะ สวยมากๆเลย
โอ้โห หัวหน้าหวีคนนี้ไม่เลวเลย
สวยนั่นเนี่ย
หน้าตาสวยจริงๆเจ้าบ่าวโชคดีเกินไปแล้ว
เธอจะสวยยังไงนายยอมแต่งเข้าบ้านรองไหมล่ะ
ฉันไม่ยอมหรอกนะ แต่กับหญิงแกร่งอย่างหวีเติงเติงชีวิตที่เหลือของเจ้าบ่าวช่างน่าเวทนาจริงๆ
หัวหน้าหวีไม่ใช่คนทั่วไปจะควบคุมได้
หัวหน้าหวีได้แต่งตัวสักหน่อยก็สวยจริงๆนะเนี่ยนะ เฮ้ยเกี่ยวมาถึงแล้วเจ้าบ่าวมาแล้วยังไง
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
หล่อไหมเจ้าบ่าว
นู่นนู่น
เป็นไงเกี่ยวยังไม่เห็นเลย
เกี่ยวแดงเสียง
ดัง
มาแล้วมาแล้ว
จุดประทัดเสียงดังสนั่นเปิดประตูเกี้ยวต้อนรับเจ้าบ่าว
หล่อจริงๆเลยอ่ะเจ้าบ่าวอ่ะ ใส่ชุดนี้แล้วขึ้น
หน้าตาคล้ายกันเลย
ถาดไฟเผาไหม้ลุกโชติช่วงก้าวผ่านถาดไฟทุกมาลายหายไป
อุ้ย
คนใหม่ก้าวเท้ามุ่งหน้าสู่โถงใหญ่ร่ำรวยมีเกียรติสูงส่งสื่อไป สามีภรรยารักใคร่กลมเกลียวกันได้ฤกษ์มงคลแล้ว
อ๋อ
สมกันอย่าง
สมกันมาก
ทองใบหยกเนี่ย
ทั้งหล่อทั้งสวย ดีดีดี
ไปไป ตามไป
คืนนี้เอาไปหลับฝันดี
ไม่ยิ้มเลยน้อง
หากผู้ชายคนหนึ่งชอบคุณ สายตาของเขาจะมองที่คุณตลอดเวลา
คำนับฟ้าดินครั้งที่หนึ่ง
ดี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 
คำนับญาติมิตรผู้ใหญ่ครั้งที่สอง
ดูสินะ
ดู
ดีมาก
ดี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 เยี่ยมเยี่ยม
เหมาะสม
สามีภรรยาจับมือโค้งคำนับกันและกัน
จับมือจับ
เอาเลย
จับเขิน
เอาสิ เจ้าบ่าว
เขิน
เร็วๆเอา
อ้าว
อุ้ยสะบัด
อย่าให้มันมากนะพอได้แล้ว
ฉันเป็นคนโหดเหี้ยมได้ยังไง ฉันบอกคุณไว้เลยนะมือข้างนี้ฉันจับไว้มั่นแล้วถึงจะเป็นแค่เล่นละครตามน้ำคุณก็ต้องแสดงบทนี้ให้เนียน ผ่านการแต่งงานวันนี้ไปแล้วคุณก็เป็นคนของอุ๋ยเติงเติง คุณทำได้แค่สงบเสงี่ยมสุขุมมั่นใจเป็นภรรยารองของฉันในค่ายนี้ คุณตีฉันเหรอ
ผมเคยบอกแล้วว่าพอได้แล้ว
ขอโทษด้วยรบกวนหน่อยคืออย่างนี้ลู่อีเหนียงตามธรรมเนียมแล้วคุณจะต้องคารวะน้ำชาต้าหงที่เป็นบ้านหลัก เชิญค่ะ
ช่างน่าขันซะจริง
ไอ้หยาฉันก็ว่าอยู่ ในฐานะลูกผู้ชายจะยอมถูกเหยียดหยามได้ยังไง
ใช่
ดื่มจนเป็นขนาดนี้แล้ว
เอ้ย
คุณกำลังทำอะไร
แสดงละครให้จบ
เฮ้ย ขอฟังหน่อยสิ อุ้ยเสียงเอียดอาด
เอียดอาดเอียดอาด
เฮ้ยนี่คุณทำอะไรอย่าล้ำเส้นเกินไปนะ
พอได้แล้ว
ถ้าฉันไม่แสดงละครให้คนข้างนอกได้ยินสักนิดพวกเขาก็จะดูถูกหัวหน้าอย่างฉันได้ หากพวกเขาดูถูกฉันก็เท่ากับดูถูกค่ายชิงเฉียนของเรา เช่นนั้นจากนี้ไปก็จะรังแกกดขี่ยึดครองคนเราเมื่อมีใจคิดสกปรกเรื่องชั่วใดๆก็สามารถทำได้
หลบไปเลย
ฮะ พอแล้วพอแล้ว พวกเขาไปแล้วไม่ต้องเขย่าแล้ว เฮ้ย
เคยมีความปรารถนาอะไรไหม
แต่งงานกับคุณไง
เรื่องนี้ไม่นับสิ
ให้ฉันคิดดูก่อนนะ แคว้นสู่มีหิมะตกน้อย มีอยู่ปีหนึ่ง หิมะตกหนักมาก ฉันกับแม่กำลังปั้นตุ๊กตาหิมะรอพ่อกลับมาฉลองปีใหม่ นั่นเป็นความทรงจำเดียวและความทรงจำสุดท้ายที่ฉันมีต่อแม่ หากถามว่ามีปรารถนาอะไรแล้วก็ ฉันก็หวังว่าจะได้กลับไปในอดีต และตั้งใจดูว่าหน้าตาของเธอเป็นอย่างไร
โลกนี้มีเรื่องน่าเสียดายมากมายมีเพียงการฝืนชะตาฟ้า
ถูกต้อง ฝืนชะตาฟ้า โลเหยียนเดิม ผ้าอะไรนี่ทำไมแกะไม่ออกเลย
ให้ผมช่วยคุณเถอะ
ไม่ต้องรีบร้อน
อย่าขยับนะชุดมีปัญหาแล้ว
ระวังฉันไม่ได้ขยับนะแต่เป็นชุดแต่งงาน
อาจารย์ไม่เป็นไรใช่ไหม
อาจารย์ลู่ฉวยโอกาสตอนกลางวันแสกๆมารังแกเติงๆของเราทำไม
พ่อรองอย่าพูดมั่วๆ นี่ ชุดแต่งงานมีปัญหาสีชุดก็เปลี่ยนด้วย
คิดว่าคงจะใช้ชุดแต่งงานดูดไอมนุษย์ คุณคงถูกจับตามองนานแล้ว
ฮะ
อาซิน
คุณชาย
ถามคนที่เพิ่งเกิดเรื่องขึ้นมาหนึ่งคน
ครับ
พอพูดตอนนั้นดูดพลังชีวิตและสติเข้าไปและยังวางยาพิษด้วย เขาถึงเปลี่ยนเป็นคนแก่และจำอะไรไม่ได้เหมือนกับสัตว์ประหลาด
นี่คืออะไรนะ
เราต้องรีบจับเผ่าผู้ตนนี้ให้ได้โดยเร็วและกำจัดทิ้ง ไม่อย่างนั้นไม่เกิน1 วันเขาจะแก่แล้วก็ตาย
บอกว่าผู้หัวหน้าค่ายเกี่ยวข้องกับชุดของอาจารย์ก็ไม่ถูกนะ ไม่มีใครแตะชุดคุณสักหน่อย
พวกเขาไม่ได้แตะชุดของฉัน แต่ว่า ได้สัมผัสของอีกอย่างกันหมด
ผ้าคาดเอว ฉันก็มีผืนหนึ่งเท่าแก่ปู้ให้มา ยุ่งจนลืมไปเลยเดี๋ยวไปหยิบมาให้
นี่แสดงว่าชุดแต่งงานกับผ้าคาดเอวดูดพลังชีวิตเราไปถึงได้เปลี่ยนสีแต่ว่าเพราะอะไรแค่ผูกผ้าชิ้นนี้ของเท่าแก่ปู้ก็กลายเป็นสัตว์ประหลาดซะแล้ว แต่ฉันใส่ชุดแต่งงานทั้งวัน กลับไม่เป็นอะไรเลย
ใช่ว่าคุณจะไม่เป็นไร
อย่า
ผมงอกแล้วนั่นน่ะ
อย่าเพิ่งใจร้อนผมจะไปหยิบกระจกมาให้ ดูสิ
ฉัน ผมของฉัน
คุณก็ถูกวิชาของเผ่าผู้ตนนั้นด้วย
แต่ฉันไม่รู้สึกสักนิดเลยนะ
เพราะปิ่นอันนี้ช่วยคุณรับการโจมตีของเผ่าผู้ได้และพลังส่วนใหญ่ถูกมันรับเอาไว้หมดมันถึงได้กลายเป็นสีนี้
งั้นอาจารย์จะแก่ลงไปเรื่อยๆแล้วสักวันกลายเป็นแบบนี้ก็
ถ้าหาเผ่าผู้ตนนั้นให้เจอและกำจัดทิ้งก็ไม่เป็นไรแล้ว
เราจะเกิดหาไม่เจอล่ะ
เอาหน้าวางใจเธอมีฉันกับลู่เหยียนออกโรงไม่เกิน1 วันต้องจับสัตว์ประหลาดนั่นได้แน่ ถึงตอนนั้นอาจารย์ของนายก็ยังเป็นสาวงามที่สุดในค่ายชิงเฉียนเหมือนเดิม
ถ้างั้นอย่าชักช้าออกเดินทางเถอะ
ได้ฉันจะไปเก็บของ พ่อรองต้าไห่ พวกคุณอยู่ในค่ายต้องระวังให้มากขึ้นโดยเฉพาะกับพวกกู้เป่ยซีเกิดเรื่องขึ้นมาห้ามฝืนต่อสู้เด็ดขาดต้องรอฉันกลับมาเข้าใจไหม
วางใจได้อาจารย์
เรียกสายของร้านเกี้ยวทุกคนให้มาสืบเรื่องนี้ต้องรีบหาเผ่าพูดตนนั้นให้เจอโดยเร็ว หวีเติงเติงมีอาการแก่ชราปรากฏแล้วถ้าหากไม่รีบกำจัดเผ่าพูดตนนั้นอีกไม่กี่วันก็จะแก่ตายไป จิตพูดของอินซีก็จะสลายตามไปด้วย
ได้ครับคุณชาย ผมจะรีบไปจัดการ
หยุด นายเองเหรอ
พาฉันไปด้วยสิ
นายจับสัตว์ประหลาดก็ไม่เป็นจะไปทำไม คุณหลับตาซะ
แล้วทำไมต้องหลับตาด้วย
ก็คุณอยู่ใกล้ฉันขนาดนี้เห็นตีนกาฉันหมดแล้ว
ยิ่งอยู่ใกล้ก็ยิ่งไม่ชัดต่างหาก
คุณคิดอะไรอยู่นะ
ไม่ได้คิดอะไรนี่
คุณจะเอาเปรียบฉันใช่ไหมทำไมต้องมาใกล้ฉันขนาดนี้
ผมไม่ได้เอาเปรียบคุณผมก็ขยับตัวไม่ได้
<laughs> คุณจงใจ
ผมจงใจที่ไหน
แต่ว่าฉันชอบนะ
พอเลยเลิกเล่นได้แล้วรีบหาทางออกไปกันเถอะ
แต่นี่จะออกไปยังไงอะ จริงด้วย เมื่อก่อนพ่อฉันดื่มเหล้าชอบพูดมั่วซั่วเขาว่าดวงฉันแข็งแรงเลือดของฉันใช้รับมือกับของประหลาดพวกนี้ได้ตอนนี้ขนาดเผ่าพูดยังมีฉันว่าที่เขาพูดอาจจะจริงก็ได้ใช้เลือดของฉันอาจจะมีทางรอดก็ได้นะ
ได้ยินข้างๆว่าพูดอะไรกันหรือเปล่าเหมือนจะเป็นเลือดนะ เลือดเหรอ เฮ้ย หรือว่าหลังหมายได้กลัวเลือดฮะเฮ้ย ทำอะไรอ่ะกูไปสิอย่าขยับสิฉันเอาเลือดหมาดำมาด้วยสิ
นี่ นายฆ่าสุนัขสีดำของข้าชิงเฉวียนเหรอ
นี่ เฮ้ยโถ่นั่นพี่น้องฉันเคยช่วยชีวิตฉันไว้นะ
โอ้ย
นายเลิกพยายามได้แล้วเลือดหมาดำทำอะไรเผาพูดไม่ได้สักนิดเดียวอะไรมันใช้ได้แล้ว
โอ้ย
เลิกขยับได้แล้วเดี๋ยวผมจัดการเอง คุณทำอะไรเนี่ย
คุณบอกว่าจะจัดการไม่ใช่เหรอ
ผมพูดถึง เอาละเลิกเล่นได้แล้วหันหลังไปหลับตาด้วย เร็วเข้าสิ